ลวดตัวนำยาวมากนะครับมีกระแสไฟฟ้า I คงที่นะครับไหลในเส้นลวดเนี่ยนะครับถ้าเลื่อนวงลวดนะครับตัวนำวงลวด A B C D นะครับเข้าหานะครับ ในลักษณะที่ AB แล้วก็ CD AB กับ CD เนี่ยขนานนะครับขนานกับ นะครับ AB และ CD เนี่ยขนานกับเส้นลวดเนี่ยนะ ส่วนในด้าน AC แล้วก็ด้าน BC เนี่ยตั้งฉากกับเส้นลวดนะครับคือเราขยับไอ้โครงลวดเนี่ยขยับเข้ามานะฮะ ต้องการทราบว่านะครับขนาดของฟักแม่เหล็กที่ผ่าน ขดลวดเนี่ยฟักแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดเนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับโอเคนะเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามานะแล้วเราก็ขยับไอ้โครงลวดเนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับฟักแม่เหล็กจะเป็นยังไงนะครับ แล้วกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยจะมีทิศทางไปทางไหน น้องครับเรารู้ใช่ไหมครับว่า ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับอ่ะดูก่อนทิศของสนามแม่เหล็กมีทิศยังไงกระแสไฟฟ้ามีทิศไปทางขวาใช้มือขวาครับใช้มือขวากระแสไฟฟ้าไหลมาตามนี้นะครับแน่นอนครับตรงนี้พุ่งออกมานะครับตรงนี้พุ่งออก นะครับแล้วตรงนี้พุ่งไงครับพุ่งเข้าไปข้างในเป็นกากบาท พุ่งเข้าไปข้างในนะ น้องครับเรามีความรู้ว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับที่เกิดจากเส้นลวดเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันจะหนาแน่นมากจริงปะอยู่ใกล้ๆจะหนาแน่นมากนะครับ อยู่ใกล้ๆมันก็จะหนาแน่นมาก นะครับพออยู่ไกลออกไปนะครับห่างมาความหนาแน่นก็จะลดลงใช่ไหมครับพี่ขอเขียนแบบนี้นะตรงนี้ก็จะชิดกันหน่อยแล้วก็ถัดมาก็ห่างห่างห่างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเดิมนะครับเดิมเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราขยับมันเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับโครงลวดนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับจากเดิมมันมีเท่าไหร่ครับ3นะเดิมมี3พอขยับเข้ามาใกล้ๆเป็นอะไรครับ มันเป็น6แล้ว อย่างนี้แปลว่าอะไรครับเพิ่มขึ้นเข้าใจนะ มันอยู่ไกลตอนแรกมันอยู่ไกลความหนาแน่นของฟักมันน้อยพอขยับเข้ามาเนี่ยความหนาแน่นมันมากมันก็ต้องเพิ่มขึ้นจริงปะ ตรงนี้ความหนาแน่นมันมากตรงนี้ความหนาแน่นน้อยขยับเข้ามาความหนาแน่นก็มากขึ้นใช่ปะนะครับ ฟักแม่เหล็กก็เพิ่มขึ้นนะครับฟักแม่เหล็กเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ข้อ1กับข้อ2ใช่ไหมครับ เรามาเช็คดูกระแสไฟฟ้าสิว่ากระแสไฟฟ้ามันจะเป็นยังไงนะครับ น้องครับหนูต้องเข้าใจพฤติกรรมของขดลวดใช่ไหมครับขดลวดเนี่ยมันจะพยายามรักษาฟักแม่เหล็กเดิมจริงไหมนะครับเดิมทีมันมีกี่ เท่าไหร่เดิมทีมันมีน้อยใช่ไหมตอนหลังมันมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันยอมไหมครับยอมไหมไม่ยอมมันเพิ่มขึ้นมันไม่ยอมแน่นอนมันต้องต่อต้านต่อต้านด้วยการสร้างอะไรขึ้นมา สร้างสนามแม่เหล็กแบบพุ่งไงพุ่งออกเพื่ออะไรเพื่อหักล้างนะครับสร้างสนามแม่เหล็กพุ่งออกเพื่อหักล้างน้องครับถ้าเรารู้ว่ามันพุ่งออกมาอย่างนี้เราหาทิศของกระแสไฟฟ้าได้ไหมหาได้เนาะใช้มือไหนมือขวานะครับทิศการไหลของกระแสไฟฟ้าก็มีทิศอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นในโครงลวดนี้ ไหลยังไงครับตรงนี้ด้าน A ด้าน B ใช่ไหม ด้าน A ด้าน B กระแสไฟฟ้าไหลจาก B ไป A ไหลจาก B ไป A ตอบข้อไหนครับ B ไป A ตอบข้อ2ถูกไหมครับ